สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าของในกล่องนี้คืออะไร หากเพื่อนๆอยากรู้ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามคลิปปัญญาได้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตามมาดูมาชมกันเลยนะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ กล่องนี้มีมูลค่า 20,000 นะครับ มีมูลค่า 20,000 เท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่บอกราคาเต็มแต่ว่า 20,000 ขอแกะหน่อย มาแล้ว iPad mini 6 เย้ เป็น iPad mini 6 ก็ เดี๋ยวจะขออ่านสเปคก่อนนะครับ iPad mini 6 นะครับ รุ่น 64 GB นะครับ แต่ส่วนสีนั้นยังไม่ได้แกะดูว่าสีอะไรเรามาลุ้นกันดีกว่า แต่ใจอยากได้สีฟ้านั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีiPhone 13 Pro สีฟ้าแล้ว แต่เราก็จะมาเอา iPad เป็น มาลุ้นกันว่า iPad เราจะสีอะไรนะครับ มาโบบากันก่อน ไม่มีเสียง แกะก่อนแกะก่อนตื่นเต้นมาก เราจะได้สีอะไรนะ เพื่อนๆน่ะเดาว่าเป็นสีอะไรบอกปัญญาด้วยนะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ว้ายมาแล้ว แต่ยังไม่เห็นข้างในนะ สีอะไรอ่ะ อ๋อเป็นสี gray สี gray คือสีเทานะครับ ออกเทาๆดำๆแต่สวยมากๆเลยอ่ะแบบเหมาะกับปัญญาเพราะว่าดูดีเรียบหรูดูแพงมาก เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวนะขอเปิดเครื่องกันนะครับ ติดแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าเครื่องนี้มีน้ำหนักเบามากนะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro เนี่ย iPhone หนักกว่านะฮะ เดี๋ยวเราเอาเคสออกเพราะว่าใส่เคสแล้วเดี๋ยวมันจะลำเอียงไปเพราะว่า เนี่ย iPhone 13 Pro iPad mini 6 iPad mini 6 เบากว่า แล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนเราถือสมุดเล่มเดียวอะแต่ iPad แต่ว่า iPhone 13 Pro เนี่ยเหมือนเราถือก้อนอิฐอยู่ก้อนหนึ่งอะหมายถึงน้ำหนักนะ นี่เปิดเครื่องก็ ติดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลฮะ สวัสดี นางขึ้นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ ก็ประกอบไปด้วยสายชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์ แล้วก็สายชาร์จ iPhone แต่ต้องบอกว่าเป็นหัว Type C แล้วนะครับ USB Type C แล้ว iPad mini 6 เป็น iPad เครื่องแรกที่ใช้ ที่เสียบ USB Type C นะครับ แล้วเรามาดูในนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับ iPad mini แต่ปัญญาซื้อ iPad mini รุ่นที่ 6 เป็นรุ่นล่าสุดสำหรับรุ่นน้องนะครับ รุ่นมินิเป็นรุ่นล่าสุดแต่ว่าคู่มือเขาจะเป็นภาษาจีนนะครับ เพราะเราซื้อในประเทศไต้หวันนะครับ คู่มือต่างๆก็เป็นภาษาไต้หวันหมดเลย แล้วก็มีอะไรอีกนะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ คือสติกเกอร์นี่คือตัวการันตีนะครับ ว่าเราได้ของ Apple ของแท้นะครับ แต่ว่าปัญญาไม่รู้ว่าสติกเกอร์เนี่ยเขาเอาไว้แปะกับอะไรนะครับ แต่ว่าก็เก็บเอาไว้ก่อนเพราะมี3สติกเกอร์แล้วมีของ iPhone 13 Pro แล้วอันหนึ่งแล้วก็ของ iPad mini 6 มีอยู่2อันนะครับ เราต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะเผื่อว่ามันจะมีความสำคัญในการสมมติว่าเครื่องมีปัญหามีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเคลมได้นะครับ คงจะเป็นใบประกันของเขานั่นแหละ แต่ปัญญาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ปัญญาด้วยนะครับ ก็สรุปนะครับปัญญาได้ iPad mini 6 สีเทาเกรย์นะครับนี่ เป็นโทรศัพท์เป็นมือถือที่แท็บเล็ตที่ค่อนข้างที่น้ำหนักเบา แล้วก็เหมาะกับการพกพา แล้วก็เหมาะกับการตัดต่อคลิปวิดีโอสำหรับยูทูบเบอร์แบบว่าเราไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายก็แค่ต่อคลิปไปมาเนี่ยเราใช้เนี่ยได้เพราะว่าการโหลดอะไรต่างๆมันรวดเร็วนะครับสำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย